ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบพ้อกันเป็นตอนที่สองครับ episode ที่สองนะครับ episode ที่สองก็คือ อี พี สองนั่นแหละครับผม ในงานลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าใส่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนตำบลกระจายครับ มีผู้ร่วมสนับสนุนครับ
เยี่ยมมากค่ะ
สนับสนุนเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท พร้อมน้ำดื่มที่พวกเราได้ดื่มในงานวันนี้อยู่ทุกจุดนะครับขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ ลำน้ำโพงใสเย็น เป็นแหล่งแตงโม งามโก้บุญบั้งไฟ เลื่อมใสหลวงตาพวงโชติช่วงประชาธิปไตย ก้าวไกลหมอนขิด แหล่งผลิตข้าวพันธุ์ดี นามผู้ประสานงานสส จังหวัดยโสธรท่านมาสักครู่นี้
ทักทายกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมจุมพลอุ่นตาครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกระจายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันกิตติพรโนนจันทร์ค่ะคุณครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนบ้านโคกพระเจ้าโนนรังค่ะ
ครับหรือว่าคุณครูอ้อมนะครับหน้าที่นี้ครับพิธีกรชายนะครับขออนุญาตนะครับได้
ใช่
นำเรียนนะครับท่านพิธีกรหญิงว่าคุณครูอ้อมนะครับครับวันนี้นะครับคุณครูอ้อมนะครับสวยมากครับนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมหลายอย่างครับคุณครูอ้อมครับ
ใช่ค่ะมีกิจกรรมมาถึงนะคะมาดูกระทงนะคะ
อาหาร ชาวกระทง
มีการประกวดกระทงด้วยนะคะวันนี้
มีการประกวดกระทงครับกระทงสวยงามนะครับเรามีอ่าก็มีผู้เข้าร่วมประกวดอยู่สองท่านด้วยกัน
ใช่ค่ะ สองท่านจะได้เนาะถ้ารู้นี่จะแอบส่งเลย
ครับ อ่าอ่าประเพณีลอยกระทงประจำปี
คน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลกระจายครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่
ตื่นเต้นจังเลย
ขอซาวหนะครับอาจารย์อาจารย์ครับ
ค่ะจะได้ตื่นเต้นค่ะซาวดนตรีให้หน่อย
รางวัลชนะเลิศกระทงสวยงามนะครับได้แก่ กระทงของ คุณโอโสภโนดอนครับ ครับขอเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ด้านบนเวทีเลยครับ ครับนั่นหมายความว่ารางวัลชมเชยนะครับอีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นของคุณ
คุณวิริยะ
วิริยานะครับชัยศรีครับ
อ๋อ ชัยศรีค่ะคุณวิริยาชัยศรีนะคะ
ครับ ครับโอกาสนี้ครับให้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายครับท่านนายกโสรสบุญทศด้านบนเวทีครับท่านครับเพื่อที่จะมอบรางวัลนะครับลำดับหนึ่งนะครับและก็รางวัลชมเชยนะครับให้ผู้เข้าประกวดกระทงสวยงามนะครับประเพณีลอยกระทงนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายครับ ขอเรียนเชิญครับท่านครับ
มามา แม่แม่
ตรงกลางเลยค่ะ
ขอแม่ครับขอแม่ขอแม่
ขอแสดงความยินดีครับกับผู้ได้รับรางวัลกระทงสวยงามนะครับรางวัลชนะเลิศครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคุณอ่อโสภณาโสภโนดรนะครับและอีกหนึ่งรางวัลครับ นางสาววิริยาชัยศรีครับได้รับรางวัลชมเชยครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งสองรางวัลนะครับในค่ำคืนนี้นะครับถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับของงานนะครับซึ่งรางวัลนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะครับมีเยอะแยะครับครับขอบพระคุณครับท่านครับขอเรียนเชิญท่านนะครับพักผ่อนที่ด้านล่างนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับหลังจากที่เข้าสู่ครับการช่อดอกไม้นะครับเพื่อที่จะตัดสินนะครับในการประกวด
ใช่ ถ้าน้องได้ดอกไม้เยอะนะคะ ก็แสดงว่า ท่านผู้นั้นก็จะได้เป็นขวัญใจใช่ไหมคะ
ซึ่งรางวัลนะครับโอ้โหเยอะแยะครับทั้งหกท่านนะครับมีรางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศนะครับ
มากมาย ได้หก
หนึ่งหมื่น บาทนะครับรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ
ใช่เจ็ดพันบาทนะคะ
รางวัลชนะเลิศลำดับที่สองนะครับ
ห้าพันบาทค่ะใช่ค่ะ
ห้าพันบาทนะครับซึ่ง ท่านรองอดาภาเครือศรีครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายครับขอเสียงปรบมือดังๆครับตอนรับท่านคณะกรรมการครับด้านหน้าเวทีครับ
การ
ถ้าใครสังเกตนะครับจะรับทราบว่าท่านประธานและท่านคณะกรรมการนะครับมาพร้อมตาช่าง <laughs> นะครับวันนี้ครับ
เที่ยงตรงยุติธรรม
เที่ยงตรงยุติธรรมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตราช่างที่ถือว่ามีทั้งความเที่ยงและความตรง
ใช่ค่ะเอาบุญจิ้นมาเองวันนี้
ครับ ใช่ครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ น้องก็พร้อมแล้วนะคะ
ก็สงวนสิทธิ์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการประกวดครับสาวงามนะครับนางนพมาศนะครับประเพณีลอยกระทงนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะครับหมายเลขหนึ่งครับนางสาวปริยากรพันโสมครับ
มาแล้วนะคะ สวยงามมาก นางสาวปริยากรพันโสมนะคะ
หรือว่าน้องเกรซครับน้องเกรซอายุสิบเจ็ดปีครับซึ่งน้องเกรซนะครับก็น้ำหนักสี่สิบ
ค่ะ
กิโลกรัมนะครับ
สี่สิบกิโลส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบสาม สามสิบหก ค่ะ คติประจำใจนะคะ ใช้ชีวิตตามความฝันไม่ใช่ความกลัว
ความสามารถพิเศษครับน้องสามารถที่จะรำนะครับแล้วก็เต้น cover dance นะครับ ได้นะครับผู้ส่งเข้าประกวดก็คือท่านสอบตวิชิตประชุมชัยนะครับวันนี้นะครับหมู่สามบ้านกระจายส่งเข้าประกวดครับ
สอง
ประชาสัมพันธ์ครับไปถึง กองเชียร์ครับเบอร์หนึ่งครับ ถ้า รักน้องเชียร์น้องนะครับก็ขอเชิญนะครับให้ซื้อ
ดอกไม้นะคะ
ดอกไม้นะครับช่อละยี่สิบบาทครับ
ค่ะช่อละเอ่อดอกละยี่สิบบาทช่อละหนึ่งร้อยบาท
อ่าครับดอกละยี่สิบบาทครับ
ในในช่อหนึ่งนี่จะมีหลายดอกนะคะแต่เวลากรรมการนับเนี่ยเขาจะนับเป็นดอก
ครับครับมาถึงแล้วครับนั่นคือหมายเลขครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องเบอร์หนึ่งด้วยครับ เอาขอบพระคุณครับ ครับ
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขสองค่ะ นางสาวพัน
ครับ
พัสา พันพัสาพรหมเลิศค่ะ ชื่อเล่นน้องแพนค่ะอายุสิบแปดปี
ครับ
น้ำหนัก
เนาะ
ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบหกค่ะ
ครับคติประจำใจนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
คติประจำใจครับ ใช่ค่ะความสามารถพิเศษร้องเพลงค่ะสอบต.ประจักษ์ต้นสุขส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับซึ่งน้องก็อยู่ที่บ้านนิคมนะครับหมู่ที่สองตำบลกระจายของเรานี่เองครับ
ต่อไปหมายเลขสามนะคะ
หมายเลขสามครับนางสาวเกวลินขันติวงศ์ครับ
น้องเพลินค่ะชื่อเล่นน้องเพลินนะคะอายุสิบเก้าปีค่ะ
ครับน้องหลินนะครับอายุสิบเก้าปี
อ๋อน้องหลิน
<laughs> นะครับ น้ำหนักห้าสิบแปดกิโลกรัมครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับสัดส่วนน้องหลินนะครับสามสิบสี่
ค่ะ สามสิบ
ยี่สิบแปด สามสิบหกครับ
ใช่ ค่ะคติประจำใจนะคะคำพูดของคนอื่นจะทำร้ายเราได้ก็ต่อเมื่อเราเก็บมาคิด
ครับ โอ้โหครับซึ่งน้องก็มีความสามารถพิเศษครับคือการร้องเพลงนะครับแล้วก็เต้น
ความสามารถ ค่ะ เป็น cover dance
cover dance นะครับ
ค่ะ
ส่งเข้าประกวดโดย Judy Wedding Studio นะครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร นะครับซึ่งน้องก็พื้นเพนะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลป่าติ้วนี่เองครับ
ใกล้บ้านเรานะคะ ต่อไปหมายเลขสี่นะคะ นางสาวณฤทัยบุญทศค่ะ
ครับ นางสาวณฤทัยบุญทศครับหรือว่าน้องขวัญครับ
ค่ะ อายุสิบเจ็ดปีค่ะน้ำหนักสี่สิบหกกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ค่ะคติประจำใจเดินหน้าไม่ได้อยู่ที่ขาแต่อยู่ที่ใจค่ะ ความสามารถพิเศษของน้องนะคะพูดภาษาอังกฤษและรำประกอบเพลงค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด เพจไทยบ้านกระจายค่ะเป็นผู้ส่งเข้าประกวด
ครับซึ่งบ้านกระจายนะครับหมู่ที่สามตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับพื้นเพตำบลกระจายนี่เองครับ
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขห้าค่ะนางสาวภกาพันธ์รุ่งเรืองศรี ชื่อเล่นเหมือนไหม น้องเหมือนไหมนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ครับน้องเหมือนไหมนะครับหนัก ห้าสิบหกกิโลกรัมนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับสัดส่วนสามสิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ดครับ
คติประจำใจค่ะอย่าเพิ่งพูดว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลองทำ
อืม
ความสามารถพิเศษดีดพิณ
โอ้โหดีพินได้ครับ
ค่ะ สอบต.บางออนสีเล็กเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับ ครับซึ่งพื้นเพน้องนะครับน้องเหมือนใหม่นะครับอยู่ที่บ้านคอนสายนี่เองครับบ้านคอนสายอำเภอเมืองนะครับจังหวัดยโสธรนะครับ
ลำดับสุดท้ายนะคะหมายเลขหกนะคะนางสาวณัฐธิดาชัยงามค่ะ ชื่อเล่นน้องทับทิมอายุสิบแปดปีค่ะ
กับน้องทับทิมนะครับน้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลกรัมครับส่วนสูงน้องนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับส่วนสัดส่วนน้องนะครับสามสิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบห้า นะครับ
คติประจำใจอ่อนโยนแต่อย่าอ่อนแอ ความสามารถพิเศษรำไทยค่ะ
โอ้โห
ผู้ส่งเข้าประกวดสจอภิชาติบุญทศค่ะ
ครับซึ่งพื้นเพน้องนะครับอยู่ที่บ้านสีฐานนี่เองครับบ้านสีฐานหมู่เก้านะครับตำบลสีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร นะครับพร้อมกันแล้วนะครับทั้งหกสาวงามนะครับสวยไหมครับ สวยสวยมากครับสวยมากเป็นที่หนักอกหนักใจของ
ท่านคณะกรรมการ
ท่านคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับครับขอบพระคุณครับครับช่วงนี้นะครับขอเชิญครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับท่านผู้ส่งเข้าประกวดนะครับพร้อมทั้ง
ค่ะ
ท่านรักใครเชียร์ใครนะครับ
ท่านผู้ชมใช่ค่ะ
สามารถที่จะ
ซื้อดอกไม้นะคะ
เลือกซื้อดอกไม้นะครับดอกกุหลาบนะครับ ดอกละ
ยี่สิบบาทค่ะดอกละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจน้องครับอาเชิญครับ
เชิญเลยนะคะ
ซึ่งมี คณะเจ้าหน้าที่นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะครับไว้คอยดูแลนะครับท่านอยู่ครับ อยู่ทางฝั่ง
ดังฟ้า
ซ้ายมือนะครับของเวทีครับขวามือของพิธีกรครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะ เปิดโอกาสนะครับในช่วงนี้นะครับประมาณสัก
ให้
สองสามนาทีอ่าสองสามนาทีก่อนนะครับอาเชิญครับ อ่ามาเลยครับมาเลยครับ
ชอบใครเชียร์ใครนะคะซื้อดอกไม้นะคะกับสาวงามสาวๆขององค์การบริหารส่วนตำบลกระจายนะคะนั่งรอขายดอกไม้ให้กับท่านอยู่นะคะ ดอกละยี่สิบบาทค่ะดอกละยี่สิบบาทมอบให้สาวงามได้เลยนะคะ จากดอกไม้ที่ท่านมอบให้นะคะ น้องคนที่ได้ดอกไม้เยอะที่สุดจะได้รางวัลขวัญใจประชาชนนะ อ๋อ ทันสมัยมาก
อ่า หัวหน้าสตบัตนะครับบอกว่าสามารถสแกนจ่ายได้โอ้ไม่ธรรมดาครับ
เชิญเลยนะคะสาวงาม ชอบใครเชียร์ใครอย่าลืมนะคะดอกไม้อยู่ซ้ายมือของเวที
โอ้ยอดเยี่ยม ครับยอดเยี่ยมครับ อ่า ครับ ท่านนะครับ
มอบได้เลยนะคะ
ท่านพกเงินสดมาเราก็รับเงินสดนะครับท่าน
ใช่ สแกนจ่ายได้ด้วยนะคะทันสมัยมาก
<laughs> ครับ ท่านพกเงินออนไลน์มาก็รับเหมือนกันครับ
เราก็มีนะคะ
อ่ามีครับมีครับ
มีคิว อาร์ Code ให้ท่าน
อ่า
สแกนจ่ายได้นะคะ
นะครับ หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยังครับ อ่าน่าจะ อ๋อ
ดอกไม้
ยังยังเหลือครับอีกอ่าอีกอีกเล็กน้อยนะครับโอเคโอเค
ค่ะ ยังเหลือดอกไม้อยู่นะคะถ้าใครสนใจนะคะ
ครับ ครับ ซึ่งนะครับเงินงบประมาณนะครับที่ได้รับนะครับในส่วนของการขายดอกไม้ก็ไม่ไปไหนนะครับก็จะใช้นะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับดีๆนะครั่บเป็นจัดประเพณีนะครับเพื่อสืบสืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับของเราไว้ต่อไปนะครับพร้อมทั้งได้
ใช สองงานรับมอบดอกไม้นะคะ
ครับ โอเค
มอบได้เรื่อยๆนะคะมอบได้เรื่อยๆในในรอบที่สองรอบที่สามเราก็สามารถที่จะ
ครับ สตรีนะครับทางขึ้นทางลงนะครับอขอขอนะครับอย่างละหนึ่งท่านนะครับฝั่งละหนึ่งท่าน
ทั้งสองฝั่งนะคะ
ครับเตรียมพร้อมด้วยนะครับ
เตรียมทั้งสองฝั่ง
ซึ่งจริงๆแล้วเวทีเนี่ยก็เป็นเวทีที่ใหญ่นะครับแล้วก็สูงแต่ว่าเรื่องความปลอดภัยก็มีเหมือนกันครับมีราวไว้จับนะครับแล้วก็บันไดอย่างแข็งแรงเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านกำนัน
ขอเชิญครับ
ท่านผู้ ท่านสารวัตรครับ
ช่วงนี้นะครับก็ด้านบนเวที <laughs> ก็ไปหญิงคุณครูคุณครูอ้อมนะครับได้ พบปะนะครับพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับในช่วงที่ระหว่าง
รอใช่ไหมคะ
รอนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับอย่างที่ผมได้นำเรียนครับว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราครับไม่ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ปรึกษา พดุงเกียรติสลับศรีนะครับท่านที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นะครับสสหญิงนะครับคนเก่งนะครับขวัญใจ เบอร์ขวัญใจเขตหนึ่งนะครับยโสธร
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านติดภารกิจเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ
ท่านก็จะมาใช่ไหมคะ
ท่านต้องมาครับท่านต้องมานะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการ
มา
ไม่ให้ไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อเป็นการให้กำหนดการนะครับเป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะครับก็เลยจะเป็นจะต้องได้มีการจัดนะครับกิจกรรมล่วงหน้าไปก่อนท่าน นะครับถ้าท่านเดินทางมาถึงในช่วงไหนนะครับพิธีกรทั้งสองเนี่ยก็ขออนุญาตนะครับได้ตัดไปที่พิธีการเปิดสักสักครู่หนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ เราเราจะทำการ ประกวดในรอบที่สองแล้วก็หรือว่าเราจะให้ท่านรายการ
ก็หลังจากที่ประกวดเรียบร้อยแล้วก็จะมีการคั่นรายการไอ้นะครับรอบแรกก่อนนะครับก็จะมีคั่นรายการสักเล็กน้อยนะครับเพื่อเรียกน้ำย่อยครับ
ใช่ค่ะให้พี่น้องเรานะคะได้ ดูหมอลำอย่างสนุกสนานเนาะ
ใช่ครับ
ท่านปลัด
ก็ถือว่าเป็น ประเพณีบ้านเรานะครับก็เราก็จะตัดสลับสับเปลี่ยนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพิธีการนะครับเป็นเรื่องของความสนุกสนาน
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับให้พี่น้องเรานะครับได้มีความสุขร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูกาลลอยกระทงนะคะเป็นการช่วยกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะได้มาผ่อนคลายกันนะคะมาลอยความทุกข์ความโศกนะคะลอยไปกับกระทงของเราในวันนี้นะคะเอาแต่สิ่งดีๆรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ
ท่าน สจนะครับ ท่านสจมีคู่ลอยเลยครับ
ครับ ในส่วนของความสุขด้านหน้าเวทีครับด้านบนเวทีนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ
ท่านเลขาครับปกติจับคู่กับผู้หญิงเนี่ยคือมาจับคู่กับผู้ชายครับ
ทีม
หมอลำ
ครับ
ได้ได้ทุกรูปแบบเลย
น้องดาวยาดาฟ้าหงเหินนะครับแล้วก็น้องวินัยน้อยชัยชนะ นะครับสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะตัดนะครับสลับนะครับในที่การประกวดนะครับสาวงามนะครับนางงามนพมาศนะครับในการขึ้น
นี่ครับผอครับสวัสดี โอ้ยครับ
แสดงความสามารถนะครับในรอบที่สอง
ต่อในรอบต่อไปรอบที่สองนะคะ
นะครับ
ท่าน
ครับ
ขอบคุณครับ ท่านที่ปรึกษาพิเศษ ท่านนายกให้บอกเด้อเป็นที่ปรึกษาพิเศษเด้อ
สาวงามก็เตรียมกระทง
ครับผม
เพื่อที่จะลอยกับ
เอาเอาแล้วทำไมไม่มีคู่หรอครับท่านหัวหน้าสัตวัฒน์
ท่าน ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลกระจายของเรานะคะ
เนาะ
ทีนะครับแล้วเครื่องเสียงนะครับพิธีกรชายนะครับรู้สึกประมาทเล็กน้อยนะครับท่านคุณครูอ้อมครับเรียกว่าโอ้โหเครื่องเสียงดีมากเลย
ครับพี่เลี้ยงประคองได้เลยครับพี่เลี้ยงประคองนางงามด้วยเลยเพราะว่ารองเท้าไม่เหมาะเอ้าท่านรองได้คู่นะครับ
ครับ
เตรียมดอกไม้ได้เลยนะคะรอบสอง
สวัสดีครับ ท่านรองลุยครับ รองลุยมิ่งขวัญ
ใครที่ได้ดอกไม้เยอะที่สุดท่านก็จะได้ขวัญใจ
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรครับไปแล้วครับ
ประชาชนนะคะขวัญใจ
ครับเชิญเชิญเชิญประคองได้เลยครับท่านกำนันครับ
ประชาชนก็จะมี
ท่านกำนันทำไมไม่ประคองนางงาม
รางวัล มอบให้ สามพัน บาทพร้อมสายสะพายเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่คือภาพนะครับที่สวยงามครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นที่ควรแก่การจดจำนะครับควรแก่การบันทึกภาพสวยๆบันทึกภาพที่ ดีนะครับเนื่องจากว่านี่คือประเพณีลอยกระทงนะครับเป็นการนอกจากที่จะ ขอขมาพระแม่คงคา
อ่าท่านปลัดช่วยช่วยประคองน้องด้วยนะท่านปลัด
นะครับแล้วนะครับยังเป็นการ
เดี๋ยวน้องตกน้ำนะครับ
ลอยนะครับสิ่งไม่ดีนะครับลอยความทุกข์ลอยความโศกนะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับออกจากตัว นะครับลอยไปตามน้ำนะครับตามสายน้ำให้ไหลไปนะครับให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับสิ่งที่เป็นมงคล
เชิญเชิญครับ
นะครับเข้าสู่ชีวิต นะครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปก็รับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในกระทงน่ะ
ครับพี่เลี้ยงประคองได้เลยครับพี่เลี้ยงประคองเลยนะครับ
ความเชื่อของคนไทยเรานะคะ
ช่วยช่วยประคองหน่อย
เขาจะทำมีอะไรบ้างที่ลงที่ใส่ลงไปในกระทง
ก็อาจจะเป็นนะครับ
ก็ฝาก
อาจจะเป็นเส้นผม
เออก็ฝากท่านรองลอยให้ครับ
นะครับเส้นผมนะครับที่หลุดร่วงไปนะครับหรือว่าเป็นเศษเล็บ
ครับ ขอบคุณท่านรองมากครับ
นะครับที่ตัดออกไปนะครับก็
ใช่ค่ะ
ที่ดูแลน้องๆ
ลอยไปนะครับเป็นตัวแทนของสิ่งที่อัปมงคลนะครับ
มงคล
ให้ลอยออกไปนะครับ ครับโอกาสนี้ครับด้านบนเวทีนะครับขออนุญาตนะครับได้
ต่อไปท่านรองสะพังศักดิ์สิงหานะครับ
มอบเวทีนี้นะครับให้
ครับพี่เลี้ยงประคองด้วยนะครับ
อาจารย์นักดนตรีนะครับทุกท่านนะครับพร้อม
เออ
น้อง
เออ
น้องดาวนะครับและก็ น้องพี่นายน้อยนะครับได้ทำการแสดงสักครู่หนึ่งนะครับครับขอเรียนเชิญครับ
ผมว่าทั้งสองท่านเนี่ยอธิษฐานเป็นคนละแบบเลยนะครับ <coughs> นางงามของเราอธิษฐานอยากได้สายสะพายนะครับแต่ท่านรองสะพังศักดิ์ไม่ได้ไม่ ไม่อยากได้สายสะพายนะ ฝากฝากฝาก
เสียงประมือให้กับพิธีกรทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝาก
ได้พอกันแล้ว
ครับผมสวัสดี
แท้ๆแต่สิดูแล สถานนี้บ่แม่นอา
มาแล้วครับท่านสจมาคู่เลยนะครับสจลอยเป็นคู่เลย
เป็นราติบังหัวใจ จากนี้จนตาย ก็ยังเป็นเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยออกลง เพียงกันลองสอง กับเขา อยู่เธอ สวรรค์มาวันที่เจ้าจากมา ได้เฮาได้ฝันก็ดีใจ หลาย เพิ่นบอกแม่ ผู้สาว ของเขา เก่า ก็ต้องถอย ออกมา ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟน คนหนึ่ง จำใส่ สมองเอาไว้ แม้น้ำตาเสียอาย ก็ต้องบ่ใจ ยามคิดพ่อ เขา ข้าสิ บ่ได้ เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู
ฝาก ฝากท่านไง่
สุขเฮาใส่
อ่าท่านที่ปรึกษาช่วยหน่อยเออ
หลายฝัน เอาใจสวยน้ำสวน ให้โซ่ให้มา ได้รางวัลใหญ่เออสาว เพื่อคนที่ไอ้หา เจ้าอยู่บ่ไกล
นี่แหละครับบรรยากาศลอยกระทงตำบลกระจายครับจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายมีท่านโสรสบุญทศ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระจายเป็นหัวงานครับ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านนั่นแหละโดยเฉพาะคนที่หนักก็คือ บ่แม่นหนักนะครับคนที่ทำงานขมีขมันสุดยอดก็คือ ปลัดวิชาสังเอียดและรองปลัดอดาภาเครือศรีครับ วิ่งเต้นทุกแนวให้พี่น้องปองไปได้มีโอกาสแสดงออกในวัฒนธรรมวิถีอีสานวิถีไทยครับ นี่แหละผู้เขาร่วมประชุมก็ได้ อี พี นี้นะครับคลิปนี้ตอนนี้ตอนที่สองก็ ขออนุญาตบาดคำอำลาตัวก่อนนะพี่น้องเอาไว้ติดตามเก็บตก หมอลำมวลมวลก็ผลการประกวดนางนพมาศว่าไผสิได้ จังใดนะครับ จึงติดตามใน ตอนที่สามครับ ครูโคกอำลาพาจากสำหรับคลิปนี้ครับมันยาวเกินไปแล้ว <laughs> พี่น้องปงไปอยู่ดีมีแห้งทุกขู่คนนะครับเด้อ สบายดี